ก็ยังมีโอกาสนำธรรมะนี้ไปใช้เกือบคอนชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ตาอันมูธนาหลายคนที่ไม่มีโอกาสกลับมาไปแล้วไปเลยเพราะนั้นการทำที่เราทำเนี่ยมันเป็นการฝังรากของชีวิตคือรากของสติสมัมมญญะเป็นรากฐานของชีวิตถ้าว่าชีวิตเราไม่มีรากฐานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ทำให้ชีวิตนี้มีความสุขสงบอะไรได้เหมือนกับต้นไม้ที่มันไม่มีรากฝนแดดมาก็พอยจะล้มพอจะตายเรื่อยเแต่พอเราต้นไม้อย่างรากต้นไม้นี่ก็เติบโตพุ่งขึ้นข้างบนมองหาแดดหาฝนยิ่งตากแดดแตากฝนเท่าไหร่มันก็ยิ่งเติบโตชีวิตของเราถ้าม่มีรากฐานของสติสัญญาลึกลงไปเนี่ยยิ่งมีปัญหาและบริัท กระทบกระแทกมากเท่าไหร่ชีวิตนี่ก็ยิ่งเข้มแข็งยิ่งเติบโตแต่ถ้าหากว่าพืชบางอย่างที่มันรากมันสั้นพืชฤดูเดียวรากสั้นๆพอโดนแดดโดนฝนเข้าจะจัดก็จะตายพอหมดฤดูการหมดฝนก็ตายฤด,ดูใหม่ก็ปลูกใหม่มันพืชผักผลไม้อันนั้นก็เรียกว่าชีวิตล้มลุก ลุกคานชีวิตล้มรุกคานเพราะรากมันสั้นคือไม่ได้อย่างรากของสติสัมยาเลยชีวิตนั้นก็เป็นชีวิตประเภทไม่เลื้อยไม่ฤดูเดียวหรือสองสามปีอย่างเมื่อถัว่วเมื่อเขืออนคนก็อยู่ได้สักพักหนึ่งหมดอายุมันก็ตายคนก็เหมือนกันคนก็เป็นพืชที่ไม่มีแก่นคนก็เป็นต้นไม้ที่มีแก่น นต้นไม้ที่ไม่มีแก่นก็จะอยู่ได้หลายปีอยู่แต่ว่าไม่สามารถอยู่ได้ถึงเป็นหลายสิบปีหรือร้อยปีได้อย่างไม้นุ่นไม้เบาหรือไม้กระเจาไม้อะไรต่างบางทีไม่มีแกน่นุชีวิตมันย์ก็เช่นเดียวกันนะมันมีประเภทที่มีแก่นสารผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้พระเจ้าท่านตรัสไว้ว่าดูก่อน,อน,นุนเราจะ กระทบแล้วกระทบอีกนวดแล้วนวดอีกเห็นว่าเหมือนกับนายช่างหม้อทํากับหม้อดินฉนนั้นต้องตบต้องตีดิดให้ให้ละเอียดให้นุ่มเพื่อจะได้หม้อที่สวยอืผู้ใดมีความมีมรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้นั่นธรรมะของพุทธิยาเต็มไปด้วยคมปฏิบัติขดัดเกลาเพื่อให้มันการที่จะตัด สายโซ่ของกิเลสตหาที่นําไปเกิดทุกข์แล้วทุกข์อีกไม่รู้กี่พบกี่ชาตินับชาติไม่ถ้วนน่ะเกิดแล้วตายอีกอถูกฆ่าแล้วฆ่าอีกตกนรกแล้วตกนรกอีกเกิดเป็นสัตว์ให้เขาใช้แล้วใช้อีกเกิดเป็นสัตว์ให้เขาฆ่า,ากินแล้วกินอีกอยู่นี่ไม่รู้พบชาตินับไม่ถ้วนแต่พอเราได้ไปเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ได้อย่างลากของชีวิตเนี่ยเรามีโอกาสที่จะพ้นจากพบชาติที่แสนทรมานเหล่านั้นได้ อย่างน้อยที่สุดก็คือนับได้ว่าเราจะเกิดเท้อีกกี่ชาติอย่างพระโสดาบันนั้นบอกเกิดไม่เกิดเจ็ดชาติยั้นต่ําก็ไปเกินชาติเดียวเนี่ยพระอนาคามีไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะพระอรหันต์ก็จบสิน้นกันไปไม่ต้องมาเวียนว่ายได้เกิดให้เขาฆ่าเขาุ่มคืนให้เขายิงเขาแทงให้เขาเอาไปฆ่าเป็นอาหารอยู่พวกพิชติตการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ เพราะนั้นเรามาทําแค่นี้มันคุ้มนะแต่ถ้าเราทําไม่จริงไม่ทางทาหลอกๆเล่นๆไปมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเหมือนเดิมนะแม้แต่พระโพธิสัตว์ที่บําเพเ็ญจนพระโพธิสัตว์อย่างเข้มงวด mm hmm. ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดจนกวัวเข้าสู่อริยภูมิโพธิสัตว์วภูมิก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแต่ไปในทางดีไปส่วนใหญ่แต่อริยภูมินี่มันสามารถนับชาติได้ว่าจะเกิดอีกสักเท่าไหร่ แต่โพธทีสัตว์ยังนับชาติไม่ได้ว่าจะต้องเกิดเท่าไหร่ไปเกิดในทางดีบ้างหลายบ้างน,นั้นเองการมานั่งทำคิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใชเรื่องใหญ่หนักหนาอะไรเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับผลประโยชน์ที่เราจะไม่ต้องเวียนไหวใจเกิดอีกไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชาตนะิเราก็ไม่น่าจะมีหน้าไม่น่าจะมีการเงื่อนไขต่อรองใดๆในการที่จะปฏิบัติ เราต้องเต็มใจเต็มใจศึกษาเต็มใจยอมรับในสิ่งที่มันลําบากแค่เนี้ยเพื่อแลกเปลี่ยนกับที่เราไม่ต้องทุกอีกหลายหมื่นหลายแสนชาติทางหน้ามันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มน,นะตากแดดตากฝนนึกถึงครูบาอาจารย์ในสมัยครั้ง่าว่าแต่ครั้งพุทธกาลในครั้งสมัยเราอย่างหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเล่าบอกให้ฟังอย่างหลวงปู่ภูมา่ันบอกไปปฏิบัติตามทุดงตามป่าฝนตก หนักมานอนกลาคืนน้ําไหลพัดกลิ้งไปไม่รู้เท่าไหรนะ่พอว่าน้าป่ามาไม่รู้ตัวขนาดนั้นไอ้เราก็ไม่ถึงกับทุกข์ยากลําบากขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นก็เราคงจะต้องลงทุนอย่างนี้ด้วยวิธีการอย่างนี้ยเราจะแลกเปลี่ยนเอาการที่ไม่ต้องเกิดซ้ำซากนี้ได้นะนั้นะในช่วงที่เรารับอาหารก็ ไม่ต้องรีบนะรีบก็บบทานสบายๆเหมือนเรากำลังปฏิบัติอยู่นะ mm. แล้วก็นั่งทานแล้วก็ใครเสร็จก่อนก็กค่อยๆไปใครไม่เสร็จก็ทานอยู่อย่างนั้นให้สบายกินอยู่กินสบายนอนสบายนวิธีการปฏิบัติของวิธีการของเรากินสบายนอนสบายอยู่สบายที่สุดแต่หากกทังโลกรทังโลกิลกยนนกินลาบากนอนลาบากรีบไปรีบกินรีบ อะไรก็ทุกลุกลานไปหมดชีวิตข้างนอกนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกประพติพรหมจรรท์คือพืตัวอย่างของผู้ระเสดิฐนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไปรับอาหารทั้งกันลุกขึ้นเลยไม่ต้องกลับ